สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ หลังเตยล่า วันนี้มา ขึ้นลำอยู่ ที่อำเภอบุงคล้า จังหวัดบึงกาฬ อยู่ติดกับแม่น้ำโขง บรรยากาศสร้างฝั่งโขงฝั่งซ้ายอย่างงามครับภูเขา ตะเวนแดงๆเล็บลีอยู่พุ่น กำลังโผล่ภูเขาออกมา เตยล่าของตาแล้วครับหันครับ ว่าสิไล่พี่น้องเบิ่งแต่เมื่อวาน มันมีเสียงเพลงเพิ่นเปิดเพลงหลายโพดไล่บ่ได้อะ ทางนี้คอนวอยกำลังม้างเวทีครับ สร้างไฟทางพุ่นกำลังปลด หลอดไฟลงมา นี่กำลังเก็บขึ้นรถส่วนหนึ่ง ชาวบ้านมาเก็บขวดครับ ขวดอย่างหลาย พาพี่น้องมาทางหลังเวที อันนี้เต้นไผแล้วเนี่ย เต้นหนูเล็ก ไซมอนกางเต็นท์ให้หนูเล็กหรือไซมอน หนูเล็กไปแล้วบ่ ไปไวแล้ววะ
ไปตั้งนาน
ตั้งนานแล้ว พระเอกไซมอน กางเต็นท์ให้น้องหนูเล็ก วันละ500หนูเล็กจ้างวันละ500
หนูเล็กขี้ถี่ตาย
<laughs> ใครขี้ถี่กว่ากัน <laughs> อันนี้หางเครื่องเก็บของกันเรียบร้อยแล้วครับ นี่เดินทางไปอำเภอสว่างแดนดิน 100 กว่าโล